ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็ผมได้นำเอาตัวเลข สองตัวล่างนะครับสองตัวมาตัวนะครับก็นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไป พิจารณาดูนะครับ งวดที่แล้วก็ผมให้มาที่เลข7กับ9นะครับ7กับ9ก็เข้า7บนแล้วก็9ล่างนะครับ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เข้าปีใหม่มาก็ ผมก็ไม่สบายใจนะครับว่าตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่ก็ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะแล้วกันนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องของเราก็ขอ ความเห็นใจจากท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ครับสถิติของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับก็919ล่าง58นะครับเราก็ได้ที่8กับ0นะครับเลขที่ออกมาคือ6นะครับ42ล่าง09แล้วเข้าที่0นะครับเข้า09ล่างนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราก็642ล่าง09นะครับเราได้มา ถ่ายคลิปนะครับผมจะมาแนะนำสูตรนะครับก็ตัวเลขเราได้มา8กับ0นะครับ เลขเข้ามาก็คือ06นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ได้2กับ4นะครับเข้ามาที่02นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ7กับ9นะครับ7กับ9เราเข้ามาที่92นะครับ แล้วต่อมานะครับ อันนี้เดินบนนะครับได้5กับ7นะครับเดินบนนะครับเข้ามาที่เลข7บนนะครับ อันนี้เข้ามาที่เลข3ล่างนะครับ อันนี้เข้ามาที่เลข1นะครับล่างนะครับ อันนี้ก็ ผิดนะครับไม่เข้านะครับก็มีผิดบ้างนะครับก็มีผิดอยู่1งวดนะครับ ก็รู้สึกว่า18งวดก็ผิดอยู่1งวดนะครับก็ นะ ก็ผิดก็ผิดนะครับก็อันนี้ก็เข้ามาที่8นะครับ83นะครับที่57นะครับเข้ามาที่57อันนี้ก็0นะครับเข้าที่50นะครับอันนี้5นะครับเข้ามาที่15นะครับ อันนี้ได้7กับ9นะครับเข้ามาได้70นะครับก็ ยังเดินล่างอยู่นะครับก็มีเข้าบนบ้างนะครับธรรมดาเนาะ ก็ตัวเลขก็อาจจะ นี่ก็เข้ามาที่7ล่างนะครับ7ล่างนะ70นะครับ และต่อมานะครับ7 8 9ล่าง6 4นะครับเราได้มาที่6กับ8นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ805ล่าง08เข้าที่เลข8นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมา805ล่าง08เราก็ได้มาที่3กับ5นะครับ อันนี้เข้าบนนะครับ093ล่าง14นะครับแล้วเข้าที่เลข3บนนะครับก็เข้าบนมา2งวดแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้3กับ5นะครับเข้ามาที่58นะครับเลขที่ออกมา196ล่าง58งวดที่ผ่านไปงวด ที่ผ่านไปหลายงวดนะ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มานะครับเราได้มาได้7กับ9นะครับเลขที่ออกมา519ล่าง47แล้วก็ที่7ล่าง9บนนะครับก็ หรือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ เลขที่ คำนวณออกมานะครับเราคำนวณออกมานะครับจะใช้หลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ เราก็ใช้1นะครับ1มาบวก6นะครับเราได้ที่7นะครับ7แล้วบวก2นะครับตามสูตรของเราบวก2คงที่ก็ได้มาที่เลข9นะครับเลขที่ออกมาคือ519ล่าง47นะครับเราเข้าที่เลข7แล้วก็เลข9นะครับ และต่อมางวดนี้นะครับงวดนี้ก็เราก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับใช้หลักร้อยนะครับคือเลข5นะครับเลข5นะครับมาบวก หลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข9นะครับ5บวก9เราก็ได้4นะครับ4แล้วก็บวก2คงที่ก็ได้6นะครับงวดนี้เราได้4กับ6นะครับ ก็ตามสถิตินะตามสูตรคำนวณของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็น่าจะเดินต่อนะครับก็ให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ก็มี4กับ6นะครับ ก็ ความมั่นใจนะครับผมว่า4น่าจะแรงกว่านะครับงวดนี้นะ ก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ เพราะสูตรนี้ก็รู้สึกว่าจะเดินมาก็หลายงวดนะครับผมก็ได้เอาไป ให้ อาจารย์หลายท่านที่มาหาผมนะครับมาหาผมผมก็แนะนำให้ท่านได้เอาไป คำนวณออกมานะครับ สถิตินะครับ80มา0 80มา0นะครับ เข้ามา ตลอดนะครับก็ยังไม่พลาดแค่ นะ รู้สึกว่า น่าติดตามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขก็ ไม่เยอะนะครับก็2ตัวมาตัวนะครับ พอเสร็จแล้วก็ได้7กับ9นะครับก็เข้ามาที่47นะครับ9ก็คือ19นะครับก็รู้สึกว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ ผมจะมาแนะนำ2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างเหมือนเดิมนะครับ เอาไปพิจารณาและเปรียบเทียบดูนะครับว่าตัวไหนจะมานะครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ